มอบเงินมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด PEA ร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2557 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประธานกรรมการมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด พร้อมคณะกรรมการและอนุกรรมการมูลนิธิ รับมอบเงินบริจาคจากนายนำชัย หล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการ PEA จำนวน 2 ล้านบาท ซึ่งบริจาคให้กับมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด ณ สำนักงานมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดกรุงเทพ PEA เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจของมูลนิธิป่ารอยต่อ 5 จังหวัด ที่มุ่งดูแลแก้ไขปัญหาในพื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด ตามพระราชสวนี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้คนป่าและสัตว์ป่าอยู่ร่วมกันได้แบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อยู่อย่างมีความสุขและเป็นไปอย่างยั่งยืน เงินบริจาคในครั้งนี้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ 5 จังหวัดต่อไป ทั้งนี้ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดสระบุรี จันทบุรี ระยอง ชลบุรี และฉะเชิงเทรา